ครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมีนาคมแล้วนะครับสำหรับคนคู่หรือคนลัคนาราศีเมถุนนะครับมาดูกันว่าในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นฝากกดติดตามด้วยนะครับและมีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์จะเปิดสอนในวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับหรือใครที่ต้องการใบดวงนางฟ้าก็สามารถไลน์ติดต่อกับคุณอ้อมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี adminyak ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องจิตใจกันก่อนนะครับในเดือนนี้ยังไม่ได้มีดาวอะไรนะครับโคจรเข้าไปทับลัคนาราศีเมถุนเลยส่วนตัวดาวพุธเองจะมีการโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนเพราะฉะนั้นถ้ามีการคุยงานและมีงานอะไรที่เป็นสาระสำคัญจะต้องคุยก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนแต่ในช่วงแรกวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามดาวประจำตัวนั้นนะครับอยู่ในภพสุภะหลังจากนั้นนะครับวันที่สามดาวพุธย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพการงานนะครับท่านก็จะมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ยังไม่ควรย้ายงานนะครับลงทุนหรือเปิดกิจการในช่วงนี้เพราะดาวอังคารนั้นโคจรเป็นพินทุบาทนะครับจุดที่เหมาะที่สุดคือต้องให้ดาวอังคารนั้นย้ายราศีออกมาก่อนโดยดาวศุกร์จะย้ายก่อนในวันที่เก้ามีนาคมหลังจากนั้นนะครับดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบสี่และวันที่สิบห้าดาวอังคารจะย้ายออกจากตำแหน่งพินทุบาทพอหลังจากนั้นก็จะไม่มีดาวอะไรโคจรอยู่ในภพอริและภพมรณะก็จะสามารถลงทุนทำธุรกิจนู่นนี่นั่นได้อะไรลักษณะนั้นครับกลับมาที่ด้านจิตใจด้วยความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวไปเจอดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะนะครับสุภะแปลว่าเจ้าของธุรกิจเพราะนั้นท่านก็จะได้เจอนะครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้าหรือได้รับการยอมรับในสายงานเช่นอาจารย์เป็นโหรอาจจะเจอนะครับโหราจารย์ที่มีความรู้ในช่วงนี้ถ้าอาจารย์ลัคนาราศีเมถุนแต่ไม่ใช่อาจารย์ลัคนาราศีตุลอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างหรือได้เจอคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องการงานดีเป็นพิเศษนะครับแต่อาจารย์มองว่าถ้ามีอะไร เริ่มทำงานจากตัวท่านเองจะดีกว่านะครับไปเขาเรียกอะไรครับไปให้คนอื่นเริ่มต่อแล้วเราก็ไปค่อยสานต่อนะครับต้องเริ่มจากตัวเองเป็นหลักนะครับและหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวพุธนั้นจะโคจรถอยหลังนะครับพุธที่โคจรถอยหลังนั้นจะถอยหลังถึง ยี่สิบ วันเพราะนั้นถ้ามีเอกสารสัญญาหรืออะไรสำคัญแนะนำเป็นช่วงวันที่ สิบห้า มีนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับถ้าเลยไปแล้วพอดาวพุธถอยหลังการตัดสินใจท่านไม่ดีช่วงที่ดีที่สุดของดาวพุธในการตัดสินใจคือช่วงที่ดาวพุธนั้นเสวย ราชาฤกษ์ดาวพุธเองจะเสวยราชาฤกษ์ในวันที่ห้ามีนาไปจนถึงวันที่สิบหกมีนานะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่พอจะแมทกับดาวอังคารที่ย้ายมาได้ก็มีแค่วันที่สิบ สิบหกมีนาวันเดียวนะครับเพราะนั้นถ้าจะมีการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆนะครับก็น่าจะเป็นช่วงวันที่สิบหกมีนาแค่วันเดียวครับเพราะหลังจากนั้นนะครับปรากฏว่าดาว พุธก็จะย้ายไปอยู่สมโนฤกษ์แล้วนะครับเพราะนั้นมีอะไรก็นัดคุยวันที่นะครับสิบหกมีนาเป็นต้นไปครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านจิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันนะครับเนื่องจากดาวจันทร์เป็นดาวการเงินดาวจันทร์นั้นเดินเร็วมากๆเลยนะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่านะครับคนลัคนาราศีเมถุนนั้นจะมีรายได้จากไหนอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากวันที่หนึ่งเวลาหกโมงเช้าจนถึงวันที่สองเวลาตีสามครับดาวจันทร์อยู่ในภพปุตตะแสดงว่าในช่วงนี้จะมีรายได้เสริมรายได้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแต่อย่าเพิ่งลงทุนนะอังคารที่ตกภพมรณะยังเป็นพินทุบาทอยู่ครับ หลังจากนั้นวันที่สองจนถึงวันที่สี่เวลา สิบเอ็ดโมงครับดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพอริช่วงนี้จะได้เงินน้อยแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะครับ หลังจากนั้นวันที่ สี่จนถึงวันที่หกเวลาหกโมงเย็นครับช่วงนี้จะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจเป็นช่วงหาเงินง่ายและได้เงินเยอะด้วยนะครับแต่อย่าเพิ่งลงทุนอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ครับหลังจากนั้นนะครับวันที่หกจนถึงวันที่แปดเวลาสองทุ่มครับดาวจันทร์โคจรตกภพมรณะ นะครับพกเงินออกจากบ้านแต่น้อยหรือถ้าจะประกาศขายของเก่าของมือสองอสังหาริมทรัพย์สามารถประกาศขายได้ในช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นครับวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเวลา สี่ทุ่มครับดาวจันทร์เจอดาวอาทิตย์แล้วก็เจอดาวเสาร์นะครับในช่วงนี้จะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้ระวังเรื่องเพศตรงข้ามนะครับเพศตรงข้ามในช่วงนี้จะให้ทั้งคุณคือสนับสนุนเรื่องการขายของเราแล้วก็ให้ทั้งโทษคือจะทะเลาะเบาะแว้งให้ระวังเรื่องคำพูดให้ดีหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสามเวลาตีหนึ่งดาวจันทร์นั้นอยู่นะครับอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเพราะนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากเป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินช่วงหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้าเวลาตีสี่ครับช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรอยู่กับดาวพฤหัสครับเป็นช่วงที่หาเงินง่ายและน่าจะเจอคนถูกใจในช่วงดังกล่าวด้วยครับเป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็สามารถนัดพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองได้ครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เวลา เก้าโมงเช้าครับดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศและโยกกับดาวราหูระวังทรัพย์สินสูญหายเสียหายไม่ควรให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบเก้า เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ดาวการเงินโคจรมาทับตัวช่วงนี้ต้องกล้าพูดกล้าตัดสินใจหน่อยจะมีรายได้เข้ามาอย่างที่ต้องการครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เวลาตีหนึ่งครับดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรช่วงนี้จะมีรายได้ประจำเข้ามาถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาเที่ยงครับดาวจันทร์กับดาวเสาร์เล็งกันถือเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่นะครับไม่ควรลงทุนหรือนัดเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เวลาเที่ยงคืนช่วงนี้ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่หาเงินง่ายอีกรอบหนึ่งครับนัดเจรจาพูดคุยงานวันนี้ก็สามารถทำได้ครับ วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เวลา สิบโมงเช้าดาวจันทร์อยู่ในธาตุลมโดนพฤหัสเลงน่าจะมีรายได้เสริมมีคนซื้อของมาฝากนะครับน่าจะมีรายได้กรุบกริบเข้ามาดูแล้วหาเงินไม่ยากครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เวลา หกโมงเย็นครับดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพอริเป็นช่วงที่ไม่ดีครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับส่วนหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด เวลา หกโมงเย็นไปแล้วนะครับเป็นช่วงที่ดีถ้าจะนัดกันในวันที่ สามสิบเอ็ด นัดหลัง หกโมงเย็นไปจะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับเนื่องจากในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าดาวอังคารเองโคจรตกภพมรณะเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นนะครับต้องระวังหนึ่งคือความใจร้อนระวังสุขภาพนะครับแล้วก็อย่าขับรถเร็วแม้ว่าดาวเสาร์เองนะครับซึ่งเป็นดาวมรณะนั้นจะออกจากเรือนภพมรณะแล้วแต่ในช่วงนี้นะครับทั้งอังคารและศุกร์นั้นโคจรตกภพมรณะดาวอังคารเป็นดาวลูกน้องนะครับขอโทษดาวอังคารเป็นดาวลาภะแล้วก็ดาวภพอริดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์ว่าหนึ่งอย่าลงทุนอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับไม่ควรจะซื้ออ่าอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ระวังสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยระวังลูกไม่สบายระวังหมาเข้าโรงพยาบาลนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองนะครับตำแหน่งตรงนี้ให้ระวังเรื่องขาเข่าแล้วก็การเดินทางด้วยนะครับแม้ว่าดาวเสาร์เองจะย้ายออกไปแล้วแต่ว่ายังมีดาวอังคารอยู่และดาวศุกร์เป็นดาวผิวหนังเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังครับหลังจากนั้นวันที่เก้าดาวศุกร์ก็ย้ายราศีออกนะครับแล้วก็วันที่สิบห้าดาวอังคารก็ย้ายราศีออกส่วน นะครับตัวดาวมรณะเองนะครับก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นโคจรติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนหลักๆในเดือนนี้เดือนมีนานะต้องระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศโรคทางระบบหายใจนะครับแล้วก็ระวังติดโรคติดต่อจากคนใกล้ชิดหรือคนรอบตัวนะครับช่วงที่ต้องโฟกัสที่สุดคือดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นเจอกับดาวเสาร์ก็คือวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามมีนาหลังจากนั้นดาวพุธจะย้ายราศีนะครับส่วนเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังหรือว่าระวังโดนน้ำสกปรกทำให้เป็นผดเป็นผื่นหรือไปทานอาหารที่ผิดสำแดงแล้วเกิดลมพิษขึ้นจะเป็นช่วงวันที่สามเวลาบ่ายโมงตรงไปจนถึงวันที่สิบมีนาครับดูแล้ว สิ่งที่เป็นมันไม่ได้น่าจะหนักอะไรมากแต่ต้องระวังในช่วงที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามากที่สุดครับนอกนั้นก็ดูแล้วระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศแล้วก็ระวังเรื่องระบบหายใจแล้วก็ตกบันไดตกจากที่สูงตกต้นไม้อะไรลักษณะนั้นครับ ต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันบ้างนะครับเนื่องจากที่อาจารย์บอกว่าทำไมช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุแต่จะเกิดไม่หนักนะครับเพราะตอนนี้ดาวพฤหัสโคจรเป็นสิบเอ็ดกับลัคนาได้ประทุมเกณฑ์ดาวพฤหัสนั้นทำการคุ้มครองคนลัคนาราศีเมถุนแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวการงานนั้นได้มหัทโนฤกษ์นะครับแล้วก็อยู่ในภพลาภะด้วยเพราะนั้นใครตกงานใครอยากย้ายงานใครอยากเปลี่ยนงานนะครับสามารถทำได้หลังจากอังคารนั้นย้ายออกจากภพมรณะแล้วด้วยดาวการงานอยู่แบบนี้ถามว่าแล้วช่วงไหนเงินดีที่สุดนะครับก็กลับไปดูคลิปต้นคลิปว่าอาจารย์บอกว่าดาวจันทร์ช่วงไหนดีก็สัมภาษณ์งานสมัครงานเริ่มงานตอนนั้นได้ส่วนใครที่เน้นรายได้เสริมนะครับช่วงที่ดาวศุกร์นั้นได้วรโคตมานวางคือพวกอาชีพเซลล์หรือกินค่าคอมมิชชั่นช่วงที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบเวลาตีห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงที่ดีที่สุดแต่ถ้าจะรับลูกน้องนะครับอาจารย์มองว่าหลังวันที่สิบเจ็ด ก็สามารถที่จะรับลูกน้องได้แล้วแต่แนะนำว่าให้รับลูกน้องเป็นเพศตรงข้ามนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานส่วนการขยายธุรกิจขยายกิจการอะไรต่างๆนั้นนะครับดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสนะครับอยู่ในมุมดีเพียงแต่ว่าดาวอังคารมันตกภพมรณะพอดาวอังคารและดาวศุกร์นั้นย้ายออกไปนะครับพอดาวอังคารจะดีสักหน่อยหนึ่งดาวพุธก็โคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นการขยายธุรกิจการขยายกิจการถ้ารอได้อาจารย์ว่าช่วงเมษาหลังจากดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคนลัคนา ราศีเมถุนนะครับรออีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวอาจารย์จะบอกในช่วงดังกล่าวให้เพราะอาจารย์เป็นคนทำคลิปล่วงหน้าอยู่แล้วครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถโอนมาได้ที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับมาดูด้านความรักการดาวความรักเองเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นได้ราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอังคารที่เป็นพินทุบาทนั้นต้องระวังคือคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีนะครับคนที่เข้ามาในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าจะเป็นคนที่นะครับบ้างานหาเงินได้ค่อนข้างเก่งการงานดีมีเสน่ห์แต่หลังจากวันที่สามมีนาไปจะเป็นคนค่อนข้างปากสุนัขสักนิดนึงแต่ท่านจะชอบนะกลายเป็นว่าเขาพูดแซวอะไรท่านก็จะชอบดูแล้วเขาทำอะไรไม่ผิดแต่ต้องระวังอย่างที่บอกนะครับท่านจะต้องระวังเรื่องคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีในช่วงที่ดาวอังคารนั้นอยู่ในภพมรณะนะครับหลังจากวันที่เก้าดาวศุกร์ย้ายออกมาก่อนเขาจะเป็นคนที่มีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีจะเป็นคนที่ทำงานด้านการพูดคุยเจรจาเป็นคนบ้างานนะครับอาจจะมีโมโหร้ายสักหน่อยแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรแต่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองครับหลังจาก วันที่ สิบห้ามีนานะครับดาวอังคารนั้นย้ายราศีพอดาวอังคารย้ายราศีนะครับดาวอังคารนั้นเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้ายหรือมีการกินเหล้าสูบบุหรี่เจ้าชู้ยาเสพติดนะครับเพราะนั้นเช็คให้ดีถ้าเป็นคนนิสัยดีอาจารย์ว่าคนที่เข้ามาก็ดีเหมือนกันก็คือหนึ่งทัศนคตินิสัยอะไรต่างๆเหมือนท่านหาเงินได้ค่อนข้างเก่งอาจจะดูปากร้ายพูดตรงก็ระวังตรงนี้หน่อยแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสนั้นได้มหัทโนฤกษ์มันจะเป็นรักที่ไม่โดนเอาเปรียบแต่ว่าท่านจะมีก็คือว่าด้วยความที่พฤหัสนั้นมันได้ราชาโชคมันจะมีคนคุยเข้ามาเยอะจนเกินไปพอมีคนคุยเข้ามาเยอะจนเกินไปแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดดาวพุธถอยหลังท่านก็จะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกใครดีเพราะนั้นหลังจากยี่สิบเจ็ดไปอย่าเพิ่งรับใครเข้ามาควรจะรอให้ดาวพุธกลับมาเดินใหม่อีกรอบนึงจะได้เจอคนดีๆเจอรักดีๆเท่ากับว่าในช่วงนี้สามารถคบได้ทั้งเดือนเพียงแต่ว่าต้องคัดกรองคัดแยกหน่อยว่ามันดีจริงไหม มันปากหวานเฉยๆหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่พอเป็นแฟนแล้วมันกระทืบมันซ้อมมันอัดคลิปมันแบล็กเมย์มันไถตังอะไรก็เป็นห่วงประมาณนั้นและช่วงที่ดาวอังคารไม่ดีนะครับก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่เจ็ดวันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วอังคารที่เป็นพินุบาทนะอาจารย์เป็นห่วงอยู่ช่วงเดียวคือจะไปเลือกคนผิดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีก็ขอให้เลือกคนถูกแล้วกันครับ ต่อมานะครับมาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วในช่วงนี้มุมแห่งการเลิกกันไม่มีนะครับมีทะเลาะกันบ้างในช่วงวันที่สามจนถึงวันที่สิบสี่นะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะครับด้านการเงินการงานอาจารย์ว่าเป็นช่วงที่มากๆของแฟนท่านนะครับคือจะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากตกงานได้งานอย่างแน่นอนนะครับและถ้าต้องการมีเบบีพยายามทำกันบ้านในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่มีนาครับส่วนด้านสุขภาพระวังเรื่องการเดินทางด้วยกันทั้งคู่ระวังเรื่องเอ็นขาเข่ากระดูกแล้วก็ศีรษะครับหลังจากวันที่สิบห้าไปให้ระวังระบบหายใจด้วยกันทั้งคู่เช่นเดียวกันครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ